ครับ อันนี้ก็เฮาก็เชื่อมอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะ นี่สกูปปี้ไอนี่นะ สกูปปี้ไอ เวลาเฮาพ่นสีเนาะ พ่นสีเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่เฮาจะไปประกอบแล้วนะ ก็บ่ยากครับ ก็อันนี้ตังหลังมันเนาะ นี่นะ นี่ก็พ่นสักหน่อย นี่มัน เดี๋ยวประกอบแล้วครับ เนี่ย ประกอบนี่เด้อ อันนี้ใส่ตังลุ่มนี่นะ ใส่ตังลุ่มนี่เด้อ อันนี้ก็ใส่น็อตตัวนี้ป๊อกนะครับ นี่นะครับ บ่ยากครับ จะยากก็จะเอาไปยากคนเดียวก็ได้ครับ เอาไปต่อยอดคนเดียวก็ได้นะครับ เป็นน็อตขนาดนี้นะครับ ใส่ตังลุ่มขึ้นมาเด้อ ใส่ตังลุ่มขึ้นมา ซูมเลยสัก ซูม ซูม ซูมเลยสัก มันก็ใผจะเอาไปใจ๊ก็บ่ว่ากั๋นครับ บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อ วันนี้ก็ใจ๊เวลาไปประมาณ 3 ชั่วโมงครับ <laughs> 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ประมาณ 3 ชั่วโมงอ่ะ ตั๋วนี้นะ นี่ประมาณ 3 ชั่วโมง ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ
เนี่ยแป๋งเหมือนแต่
ถ้าว่าจะเอาแต๊ๆ มันก็บ่เถิงครับ เอาประมาณสัก ก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงก็น่าจะได้ครับ ว่าอุปกรณ์อย่างพร้อมนี่นะ อันนี้เฮาต้องไปเตรียมอย่างนี้แหละ มันก็เลยจ้าหน่อย ว่ากั๋นเนาะ แล้วก็ เนี่ย เฮาก็ขันติดหัวข้างหลังเลยครับ ทีนี้เฮาก็เอามันแน่นเลยเนาะ นี่นะ เอามันแน่นเลย โอ้ เข้าไปได้หมด โอเค วิศวกะเฮานี่นะ ไปไหนอ่ะ แน่นเก๊กนะครับ เดี๋ยวจะไปที่รถเด้อ
เอาไปไว้